กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเตียงมาอยู่บ้านจัดสรรพี่น้องอยู่เมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่าวเตียงได้อ่า รับการแนะนำจากทางบ้านเพิ่นบอกว่ามีครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าทุกข์ยากเนาะก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมี ลูกน้อย <laughs> แหละมีแต่ลูกน้อยแต่ว่าอย่างอื่นน่ะบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงก็หาก็มาฮอดพี่น้องก็สิเข้าไปถามรายละเอียดนำกันว่า ความเป็นไปเป็นมาเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มีคนอยู่เรือนบ่ โอ้ยสบายดี เออสบายดีสบายดี เออ โดย พากันเฮ็ดหยังอยู่นี่
นั่ง
อืม ยังนึ่งข้าวบ่นี่
โดย
นึ่งข้าวแลงบ่
โดย
อ๋อที่โธ่พี่น้องเอ้ย พากันอยู่กันจักคนเฮือนซานนี่ เดี๋ยว
ชาม
ขอโทษเด้อ อ่าสามคน อืมกับไผอะน่ะ
อยู่กับผัว
ผัว อ่าแล้วก็กับลูกนี้
เออ
จักปีลูกอันนี้
ปีปลาย
ปีปลายชื่อหยังล่ะ
ชื่อแพง
ชื่อแพงบ่เจ้าชื่อหยังแท้เอ้ย
ชื่อทาน
ชื่อทานโอ้ ชื่อทานเลยบ่ โอ้ว่า
ชื่อทานล่ะ
โอ้ ชื่อทาน อ๋อ โดยโดยโดยอายุจักปีแล้วเจ้าฮะ
ตายแล้วสาว
สาวปี
โดย
โอ้โต โดยโดยได้สาวปีแล้วอะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อย่าไหลอ่ะเถอะ
อืม อันนี้อิหยังอันนี้อันอันลาวตากผ้าเสื้ออันเสื้อลูกบ่นี่
เชื่อลูกมาแล้วเชื่อลูกกัน
โอ้ พี่น้องเอ้ย เป็นพวงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืมเอาล่ะขนมนี่ เอาบ่ เอา เอา จุยาก่อน นมมือก่อน นมมือก่อน
ตุ
เออ อ่ะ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  โดยเด้อหนีบไม้ไม้พี่น้องลูกเราอย่างเงี้ย อ่าแก้ให้เพิ่นกินแหน่ เอ้ย จักเอ้ยจักน้องแหละเพิ่นว่าชาวปีก็เป็นน้องอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม
จะนมไรเด้อ
แก้ให้เพิ่นกินแหน่เออเพิ่นอยากเพิ่นจั่งบ่ได้ดื้อเนาะ
ลูกเด้อ
พาลูกพาเต้ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ให้ค่ะ ยัง
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงก็ได้กินแล้ว
กินแล้ว
ได้หยังกินเอื้อย
กินแจว
กินแจ่วโอ้แจ่วหมักพริกนี่
โดย
อ้าโธ่ บ่เผ็ดบ่ซะลูกก็กินนำได้บ่
บ่ลูกกินข้าวซื่อๆลูก
อืมลูกกินข้าวซื่อๆนี่ นึ่งข้าวตวดๆมื้อนี้ก็มีหยังกินน่ะนี่
กินแจว
แจ่วคือกันอีก ใช้ผัวเจ้าไปไสซะ
ผัวไปอาบน้ำ
อืมแกะให้เพิ่นโลด โอ้ยเพิ่นก็อยากดื้อเนาะพี่น้องเนาะ อืม เออแกะให้เพิ่นเพิ่นจั่งบ่ดื้ออ่าให้เพิ่นกินโลด อ่าโดยโดยโดย
มิม
อืมพี่น้องเอ้ยอันไร่นาตะกร้าเจ้าก็มีอยู่บ่เอื้อย
บ่มี
อืมเอาข้าวเอาน้ำมาแต่ไสจะกินเนาะ
ชื่อเอาแล้ว
ซื้อเอาโอ้
เขากินบ่มี
หาเงินหาคำมาแต่ไสอะน่ะได้เงิน
หาเงินหาคำก็แอดก็กอกแก๊กๆเนี่ย
เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆอืมมันเป็นจั่งใดก๊อกๆแก๊กๆ
อืม จุดฐานที่นี่ชื่อข้าวกิน
อ๋อเผาทงเผาถ่านขาย
อืม
ไร่นาตะกร้าเจ้าน่ะบ่มี
บ่มี
อืมเรือนอันดินหม้องอยู่นี่น่ะเรือน
ดินเขา
นี่ ดินเขาดินของไผเนาะพี่น้อง
ดินพี่น้อง อืมอืม
โอ้ โดยโดยโดย อยู่ดินของพี่น้องเนาะ อืม โดยโดยโดย อืม แบบของเจ้าของน่ะบ่มีอันเอื้อยน่ะเป็นคนอยู่บ้านนี่เลยบ่
บ่อยู่บ้านพุ่น
บ้านใด
บ้านชมชนก
จอมสนุกอืมได้มาอยู่เรือนผัวบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้ จักปีแล้วมาอยู่นี่เนาะ
ช่องปี
สองปีแล้ว อ๋ออ่ะขอโทษเด้อเจ้าท้องอีกบ่หรือว่าจั่งใด
ท้อง
อามานอีกแล้วหั้นน่ะ จักเดือนแล้ว
ได้แล้วหกเดือนเจ็ดเดือน
หกเจ็ดเดือนแล้ว อาผู้หญิงหรือผู้ชายอะน่ะ
บ่ฮู้ยังบ่ได้ไปไปโก
บ่ได้เอโกเบิ่งบ่ซะ
บ่
คือบ่ไปกวดเบิ่งแหน่
โอ้ยบ่ไปเด้อ
อืม มันไกลบ่หรือว่าจั่งใด
ไกลบ่มีรถลางไป
บ่มีรถอ๋อบ่มีเงินรถบ่มีเงินซ้ำแหละเนาะ
เนื้อบ่มีเงินค้ำเอาย่างไปกวด้
โอ เท่าใดไปกวดเทื่อหนึ่งหั้น
ห้าสิบ
ห้าสิบพันก็บ่ได้แพงปานใดเนาะ
เออแพงบ่ได้แพง
อืม แต่ว่าบ่บ่มีรถไปบ่มีเงินห้าสิบก็บ่
แม่น
อืม ข้าวน้ำจำปาเจ้ามาเดี๋ยวนี้น่ะเจ้าเอามาใช้กินนั่น
ชื่อเอาแล้วก็กิน
มีแต่ซื้อเอาบ่
ชื่อเอา
อืมกระสอบเท่าใดอยู่พี่น่ะ
ชอบเช่นเช่นหนึ่ง
ข้าวเปลือกบ่
ข้าวเปลือกชื่อ
ข้าวสารเด้ซะ
ข้าวสารบ่ฮู้แล้วบ่ได้ชื่อข้าวสารชื่อข้าวเปียก
อืมซื้อแต่ข้าวเปลือก
อือชื่อข้าวเปลือก
มาแล้วไปสีเอาบ่หรือตำเอา
ไปชี้เอา
อ๋อ โดยโดยสีเพิ่นอันน่ะคิดจะสอบเท่าใดอยู่พี่น่ะ
กระชับชิบ
สิบพันพู้
อืม
ป๊อคือเอาแพงแท้เนาะ
แพงแล้ว
อือ โอ้พี่น้องเอ้ยสอบหนึ่งสิบพันพู้ โดย อันนี้สอบหนึ่งน่ะเจ้าไปสีน่ะกินได้จักมื้อเอ้ย
ลายมือแล้วหน่อยคน
ได้บ่ครึ่งเดือน
อืมได้ประมาณได้
อื ม โดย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  อืมเรือนชานเจ้านี่ปลูกแต่หึงแล้วบ่นี่
แต่หึงแล้ว
ไผปลูกให้นี่เจ้าปลูกเองหรือว่าพี่น้องปลูกให้
บอพี่น้องปกให้
อ๋อพี่น้องปลูกให้เนาะ
อืม
โดย ไม้นี่ก็ไปเอามาแต่ไสนี่ในป่าพู้นบ่
ไม่ปลาแล้ว
โอ
ไปตัด้เอา
เจ้าบ่ไปเอาเองหรือผัวเจ้า
เฮานี่แหละไปพวกนี้
อืม เจ้าบ่เจ้าไปเอง เอาผัวบ่ไปบ่ซะ
ไปไปนำกันนั่น
เอาไปนำกัน
อืม
อืม โดยโดยพี่น้องมีแต่ไม้ทั้งนั้นเนาะ
อืม
สังกะสีนี่ก็สังกะสีเก่าบ่อันนี้นะคือรูกระป๋องกระแป้ง
ช่างกี่เก้า
อ๋อไปขอนำเพิ่นหรือว่าเพิ่นเอาให้มานี่นะ
ช่างชีแต่เฮือนเก่าเอาพัวและชูชูและมือ
อืม
มือพัว
อ๋อ เจ้าเคยปลูกเรือนเทื่อหนึ่งแล้ว โอ
โด้ย
โดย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  เอาซั่นเดี๋ยวจั่งใดก็เราเอาข้าวมาให้ก่อนเด้อเนาะ
โดย
อ่าเราซื้อข้าวมาให้เดี๋ยวจะเอาให้จักกระสอบน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอได้ให้เพิ่นได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
มีมีหุยเด้อ
อ่ากินกินกินล่ะ
ขายเด้อ
มุมเมาบ่แหละเนาะอ๋อโต เพิ่นกินข้าวข้าวอันหย่ำบ่นี่หย่ำบ่
กินข้าวเม็ดแล้ว
อืมข้าวเม็ดแล้ว โดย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  แต่บัดนี้อัน <coughs> กินนมแม่บ่
บ่ไปกินนมแม่
บ่ได้กิน
กินนมปัง
อ๋อขอบใจบ่อาจารย์
สบายดีพี่น้อง
อืมเฮามายังมาอยู่ไสมื้อนี้
ก็ไก่ดีพี่น้อง
ไกลเนาะ
เมืองวีระ
เมืองวีระบุรีเคยมาอยู่บ่
เกิดพี่น้องครั้งแรก
แต่เคย
มาไก่ดิ
สุดติ่งเลยพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวหิวน้ำอยู่เดี๋ยวนี้
โดยหิวข้าวพาอาจารย์มาหิวข้าวอีกแล้วมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย เอาเอาข้าวมาให้เด้อ อ่ากระสอบหนึ่ง อ่า โดย อืมข้าวนี่ก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาจากต่างประเทศเพิ่นให้ไว้ให้ซื้อให้ อ่าไว้ให้กับพี่น้องผู้มีข้าวกินเนาะฝากอวยพรให้เพิ่นแหน่ ว่าจะนี่แหน่เด้อ
โอ้ยพอใจดีไปรอ
โดย ฝากขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่เด้อ
ขอมาขอบใจเด้อ
อ่าโดยโดยโดย เอา อ่า อาสาโอเคเดี๋ยวข้อยขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยโอ
ให้อยู่ดีมาแห้งต้ลอดปลอดภัย
ยเนาะ อ้าวอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงคือกันเจ้าก็ได้ เอาเงินไว้ไปซื้อน้ำครบน้ำกินสู่ลูกสู่เต้าเจ้ากินเด้อ โดยมีอยู่ว่าเพิ่นขายปลากระป๋องกระป๋องในบ้านนี่
ได้
เออเอาเอาเอาซั่นโอเค
ขอบใจ
เดี๋ยวข้อยขอตัวเมื่อก่อนบัดนี้เด้อมาเอาไม้มาให้ข้อยแหน่เออ
โดย เถิด
เออโดยโดยโดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะโอ้ ผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยจิรารัตน์พี่น้องเอ้ยอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนเนาะ เจ้าให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่า สาธุพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ครอบครัวนี้เราก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราก็เว้าบ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เว้าแบบ อืมสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เว้าเบลอๆคือคือแบบว่าเพิ่นบ่ทุกข์บ่ยากนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ที่จริงเพิ่นก็ทุกข์ก็ยากอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ข้าวขาแลงแกงขันหม้ออีหลีเด้พี่น้องชาวลาวเทิงกับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นหั้นก็ เว้าแบบว่าแบบคือแบบ แบบคือบ่บ่มีความเดือดร้อนหยังหั้นนะพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็จักสิว่าจั่งใดก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเราก็เห็นในตาแล้วก็ อ่าช่วยเพิ่นข้าวกระสอบหนึ่งกับเงินหั้นแหละไว้ให้ลูกให้เต้าเพิ่น อ่าซื้อปลากระป๋องกระป๋องหั้นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาก็จักสิมีหยังขายร้านค้าก็เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวบ่เตียงก็สิขอตัวลาลงก่อนพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วค่อยค่ำลงแลงแหละ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนอยู่มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคน อ่าเข้ามารับชมคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อเนาะ